วันนี้ผมจะมาสอนเคล็ดลับการเทรด Reversal bar ทำอย่างไรให้ได้กำไรในคู่เงิน GU ดูให้จบคลิปนี้นะครับ มีคำตอบแน่นอน สวัสดีครับ ผมเมธวัฒน์จาก sharingtrade School นะ วันนี้มาพบกับ EP ที่ 161 นะครับ โดยวันนี้ผมจะนำ Price Action นะครับที่ผมชื่นชอบนะ แล้วก็ผมได้สอนหรือว่าแชร์นะครับ ออกจากบ่อยนะในคลิปวิดีโอในคอร์สของ Advanced Course นั่นเองนะครับ นั่นก็คือตัว Reversal bar นะ ผมจะมาแชร์ 3 ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ ในการใช้ Reversal bar ผสมผสานกับ Supertrend นะครับทำอย่างไรให้ได้ win rate สูงถึง 50% นะครับ แล้วก็ RR อยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่า ดูให้จบคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ หรือว่าใครต้องการให้ผมนำระบบอะไรนะครับ หรือว่า strategy ไหนนะมาแชร์ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างจะได้นะครับนำระบบนั้นมาพัฒนาแล้วก็มาแชร์ต่อใน YouTube ให้ดูด้วยนะครับ โอเคสำหรับ 3 step เคล็ดลับการเทรด Reversal bar ให้ได้ผลกำไรที่ดีเยี่ยมในคู่เงิน GU ทำได้อย่างไร เชิญชมได้เลยครับ มาถึง part ที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ 3 step ขั้นตอน setup การเทรดใน EP ที่ 161 นะ EP นี้จะพูดถึงตัว reversal bar เป็นหลักนะครับ ก่อนอื่นต้องมาเข้าใจถึงตัว reversal bar ก่อนนะ ผมขอหยิบยกสไลด์ใน T4 นะ หรือว่าตัว Advanced นะครับ เป็น Technical ลำดับที่ 4 นะ ซึ่งนักเรียนที่เคยเรียนไปแล้วก็จะเข้าใจอย่างแน่นอนนะ แต่ว่าวันนี้มาต่อยอดกันให้ดูนะครับ แล้วก็เอามาแชร์เพิ่มเติมนะ นักเรียนที่ดูไปใน Advanced Course แล้วก็สามารถที่จะนำ strategy นี้ไปเพิ่มนะครับ เป็นระบบในการเทรดได้นะ อย่างแรกนะครับตัว reversal bar เนี่ยนะครับมันเป็นบาร์ลักษณะนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว reversal ก็คือมักจะมีการกลับตัวนะครับ ทีนี้มันก็จะมีการกลับตัวลง แล้วก็มีการกลับตัวขึ้นนะ เช่นกรณีนี้มีเทรน up trend ขึ้นมาเนาะแล้วมาเจอ pattern ของ reversal bar ลักษณะแบบนี้นะ ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวลง เราเลยเรียกนะครับตัว pattern ลักษณะแบบนี้ว่า bearish reversal bar ส่วนตรงนี้คือตรงกันข้ามนะครับเทรนลงมาก่อน แล้วก็มีการกลับตัวนะครับ เพื่อขึ้นนะ ก็จะเรียกว่าตัว bullish reversal bar นั่นเอง ตรงนี้เป็นกราฟของ bar chart นะครับ เพื่อนๆที่ดูแท่งเทียนมาอาจจะไม่คุ้นเคย ผมขออธิบายสั้นๆนะครับ bar chart นั้นดูง่ายกว่าแท่งเทียนนะ และก็เหมือนแท่งเทียนเลยนะครับ คืออะไร มันเหมือนกิ่งไม้นะครับ จะมีกิ่งด้านซ้ายและกิ่งด้านขวาเสมอ กิ่งด้านซ้ายและกิ่งด้านขวาเสมอ กิ่งด้านซ้ายและกิ่งด้านขวาเสมอนะครับ ซ้ายจำไว้เลยนะครับ ซ้ายเปิด ท่องไว้นะครับ ซ้ายเปิด ขวาปิดนะครับ นั่นก็คือแท่งซ้ายตรงนี้นะครับ ขีดซ้ายตรงนี้ก็คือแทงแสดงถึงราคาเปิดนะครับ ส่วนกิ่งด้านขวาเนี่ยแสดงถึงราคาปิด เนี่ยเปิด นี่ปิด ซ้ายเปิด ขวาปิด เห็นไหมครับ ซ้ายเปิด ขวาปิด ซ้ายเปิด ขวาปิด ซ้ายเปิด และขวาปิด ส่วนตำแหน่ง high และ low แน่นอนนะครับ เหมือนแท่งเทียนเลยนะครับ เหมือนตัวไส้เทียนนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเวลาดูราคาเปิดปิดเนี่ยเทรดเดอร์แถบยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยเขามักจะใช้ bar chart กัน ส่วนตัวผมเองผมก็ดู bar chart เป็นหลักเหมือนกันนะครับ ซ้ายเปิดขวาปิดจะค่อนข้างเร็วนะครับในการดูราคาเปิดปิด โอเค ขั้นแรกนะครับเรามาดูตัวแรกก่อนก็คือตัว bearish reversal นั่นเองนะครับ bearish reversal นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นตัวแทนเป็นจุดหมุน ถ้าเจอเมื่อไหร่นะครับมีโอกาสที่จะเป็นกราฟนั้นเปลี่ยนจากขาขึ้นนะครับเป็นขาลงสูงนะครับ ตัว bearish reversal นั้นดูง่ายๆนะครับดูเพียงแค่ 2 แท่งเท่านั้นนะครับคือแท่งที่1นะตรงนี้เกิดยังไงก็ได้นะครับไม่ต้องไปสนใจ แต่ตำแหน่งที่2นะตรงนี้สำคัญนะครับตำแหน่งที่2เนี่ยจะต้องมีการ break high ของแท่งที่ 1 นี่คือ high เนาะตัว H นะครับตัว high ของแท่งที่ 1 จะสังเกตว่าแท่งนี้เปิดซ้ายตรงนี้ถูกไหมแล้วราคาก็อะไรครับย่อลงมานิดนึงแล้วก็วิ่งขึ้นไป นะครับทะลุอะไรครับ break high ของแท่งที่ 1 แต่สุดท้ายนะครับท้ายตลาดนะผู้ซื้อนะครับเหมือนจะชนะแต่สุดท้ายก็โดนอะไรครับเทขายกลับลงมานะครับโดยการ sell นะครับหรือผู้ขายนั่นเองทำให้ราคาปิดขวาถูกไหมมาปิดอยู่อะไรครับใต้ high ของแท่งที่ 1 ที่มันเคยเบรกผ่านขึ้นไปว่าง่ายคือ break high แต่ปิดต่ำกว่า high นั่นเองอย่างนี้นะครับโมเมนตัมของแท่งที่ 3 ตรงนี้อันนี้คือแท่งที่3นะครับมีโอกาสที่จะมีโมเมนตัมการ sell นะครับหรือว่าการขายอย่างต่อเนื่องนั่นเองนี่ผมอธิบายง่ายๆเลยนะจึงเป็น pattern ของ bearish reversal bar ในแบบของผมละกันโอเคปะคนอื่นอาจจะดูหรือว่าอาจจะเรียกหรือว่าอาจจะมี pattern การดู high low เปิดปิดที่ไม่เหมือนกันไม่เป็นไรนะอันนี้คือคุณเรียนกับผมคุณก็ให้แนะนำให้ใช้ตามนี้ไปเลย ส่วนถัดมานะครับในเรื่องของ bullish reversal นะก็ดูเพียงแค่ 3 แท่งเช่นเดียวกันนะครับแท่งที่ 1 เกิดอย่างไรก็ได้นะครับเปิดปิดยังไงก็ช่างมัน ส่วนแท่งที่2เนี่ยคือแท่งสำคัญนะครับจะสังเกตว่าอะไรครับตรงนี้คือ low ถูกปะตรงนี้คือ low ของแท่งที่1นะ เปิดซ้ายนะครับมีข้อแม้นะครับ2อย่างคือ 1 จะต้องมีการ break low นะครับเนี่ยนะครับจะอาจจะซื้อขึ้นไปก่อนนะแล้วสุดแล้วก็มีการเทขายกลับลงมาเบรกเลยครับจนหลุดเลยครับหลุด low ของแท่งที่ 1 ตรงนี้ แต่นะครับท้ายตลาดนะครับมีแรงซื้อกลับขึ้นมาช่วงแรกนะที่มีการขายแต่ท้ายตลาดมีการซื้อกลับขึ้นมาทำให้ราคาปิดนั้นปิดสูงกว่าเลยครับสูงกว่า low ที่มันเคยเบรกผ่านลงไป นะว่าง่ายคือมีการ break low แต่มีผู้ซื้อดันราคาให้ปิดสูงกว่า low คล้ายๆกับมีนะครับแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับทำให้แท่งที่3เนี่ยมีโมเมนตัมของผู้ซื้อแน่นอนนะครับส่งให้ราคานั้นมีโอกาสจะ push กลับขึ้นไปนะครับหรือว่า reverse trend กลับขึ้นไปนั่นเองมาต่อกันในเรื่องของ strategy นะครับผมจะไปทีละ step นะครับมี 3 ขั้นตอนนะครับ step ที่1เนี่ยมาแล้วนะให้คุณเซตค่าตัว supertrend ขึ้นมาก่อนนะครับ supertrend ที่ผมเซตนะก็จะอยู่บน tradingview อยู่แล้วนะ Input ที่ผมใช้ก็คือ ATR length ก็คือ 10 นะครับส่วน factor ก็คือเลข 3 นั่นเองนะ ส่วน supertrend เนี่ยหลายคนคงเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีแนวโน้มขาขึ้นนะเส้น supertrend ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวโซนเนี่ยเป็นสีเขียว แต่ถ้าเกิดว่ามีแนวโน้มขาลงแบบนี้นะครับตัวเส้น supertrend ก็จะอยู่ด้านบน แล้วก็แถบก็จะเป็นสีแดงนะครับ มีอิทธิพลของขาลงนั่นเอง ดังนั้นในขั้นตอนที่1นะผมจะรอให้ supertrend นั้นเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวก่อนนะครับ เมื่อไหร่เปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวนะครับ ผมก็จะถือว่าเข้าสู่ step ที่ 1 นั่นเองนะ จะเห็นว่าตรงนี้ ได้เข้าสู่ step ที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าอะไรครับ supertrend นั้นเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะ ถัดมานะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะมองหาตัวสัญญาณ reversal bar นะครับ เป็นสัญญาณแรกเท่านั้นนะครับ ผมจะเล่นนะครับต่อ 1 รอบ supertrend เพียงแค่สัญญาณเดียวเท่านั้นนะ ก็คืออะไรครับ ถัดไปเมื่อไหร่เกิดตัว reversal bar ซึ่งจะต้องเป็นตัว bullish reversal ด้วยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในเทรนขาขึ้นนะ จะต้องหยิบตัว bullish ขึ้นมาเท่านั้นนะ ถ้าเจอ bearish อย่าเล่นนะครับ เพราะมันเป็นการสวนตลาดนะ โอเค เรามามองหาตัว bullish ไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นะมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของ bullish reversal เพราะว่าอะไรนะครับ ผมจะอธิบายช้าๆอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังเป็นมือใหม่นะครับ อาจจะตามผมไม่ทันนะครับอันนี้คือบาร์ที่เลยครับ บาร์ที่1นะสังเกตไหมครับว่า low ของบาร์ที่ 1 อยู่ที่ไหนนะครับเนี่ย low อยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับบาร์ที่ 1 อยู่ตรงนี้นะครับบาร์ที่2นะครับซึ่งเป็นบาร์ที่สำคัญถูกไหมที่ผมเน้นเมื่อสักครู่นะครับ จะต้องอะไรครับ break low เห็นไหมมันหลุด low มาเห็นไหมมันมีแท่งตรงนี้แหย่ลงมาครับแต่ราคาปิดเป็นไงครับ ปิดได้สูงกว่า low ตรงนี้ ตรงนี้คือ low นะครับ ตัว L นะ เนี่ย break low แต่ปิดสูงกว่า low นะครับ ครบ 2 เงื่อนไข เพราะฉะนั้นแท่งที่2เนี่ยเป็นลักษณะของ bullish reversal bar อย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าเจอลักษณะของ bullish reversal bar นะครับ เป็นสัญญาณแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะเข้าสู่ step ที่ 3 ทันที เมื่อกี้คือ step ที่ 2 นะครับ คือตัว bullish reversal นะถ้าเจอแล้วให้ take action ได้เลยครับ โดยการเปิดออเดอร์ที่อะไรครับ pending ไว้ที่ high ครับ ฟังดีๆนะ การเปิดออเดอร์นะครับ อย่าเปิดผิดนะครับ เราจะใช้คำสั่งเป็นลักษณะของ pending order นะครับ หรือว่าการตั้งรอนะ ไม่ได้เข้าที่ market order นะครับ ส่วน stop loss นะครับ วางไว้ที่ low นะครับ ของอะไรเอ่ย ของตัว reversal bar นั่นเองนะครับ เผื่อ buffer อย่างน้อย 3-5 pip นะครับ ถอยลงมา 3-5 pip ส่วนระยะ take profit นะ take profit target อยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับตามนี้เลย โอเคไหมอันนี้คือ setup การเทรดนะครับ เราจะเล่นเฉพาะสัญญาณแรกเท่านั้นนะ โอเคป่ะลองดูนะครับ โอ้ทะลุทะลวงไปไกลมากนะครับ ก็ตรงนี้ก็จบนะครับ take profit target ไปเรียบร้อยตรงแถวๆนี้นะ โอเคครับ ทบทวนอีกทีนึงแล้วกันนะครับ 1 ก็คือใช้ supertrend filter นะ ส่วน 2 ก็คือมองหาตัวลักษณะของอะไรครับ reversal bar เป็นแบบ bullish reversal นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือนะครับเหตุการณ์ตรงนี้คืออยู่ตรงนี้ เห็นปะ break low แต่ปิดสูงกว่า low นะครับ เพื่อนๆก็ take action โดยการตั้ง buy stop รอไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ตั้ง take profit target อยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่าเห็นไหมแล้วราคาก็วิ่งมาชน ถามว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามันมีสัญญาณนะครับ เป็นลักษณะของ reversal bar เกิดขึ้นอีก เราสามารถเทรดได้ไหม ผมตอบได้เลยว่าไม่เทรดแล้วนะครับ ไม่เทรดจนกว่าเลยครับ supertrend นั้นจะต้องเป็นชุดใหม่ก็คือเปลี่ยนสีนั่นเอง เปลี่ยนจากเขียวมาเป็นลักษณะเป็นสมมุติเป็นเปลี่ยนจากเขียวเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีเป็นลักษณะของ bearish reversal อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะ sell ได้นะครับแต่ตรงนี้ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่ามี bullish reversal เราจะไม่เล่นแล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าผมจะเล่นเพียงแค่สัญญาณเดียวหรือว่าเป็น first signal แรกนะครับของตัว reversal bar ใน super trend ชุดเดียวเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างขาลงกันครับ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น เราลองมาดูตัวอย่างการเทรดขาลงเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับทบทวนนะว่าเราเทรดได้เพียงแค่ 1 สัญญาณนะครับตัว first signal ใน super trend 1 ชุด หรือเปลี่ยนสี 1 ครั้งเท่านั้นนะ ตัวอย่างขาลงนะครับ แน่นอนว่าจะต้องรอ supertrend filter ในตำแหน่งใน step ที่1นะครับ เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงก่อนนะครับ ตอนนี้ supertrend นั้นเป็นสีเขียวนะครับแนวโน้มยังมีขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น filter trend แล้วเราจะเปิดขา buy เราจะยังไม่เทรดขา sell นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้มีการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วจากเขียวเป็นแดง แปลว่าขาลงนั้นมาแล้วนะครับ อิทธิพลขาลงมาแล้วดังนั้น สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องคอยมอนิเตอร์ตลอดก็คือตัว bearish reversal นะครับหวังว่าจะเข้าใจตรงกันนะ เมื่อไหร่เจอตัว bearish reversal นะครับ เราจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจว่ามันมีการ break high แล้วปิดต่ำกว่า high หรือเปล่านะครับ หรือเป็นเงื่อนไขของตัว reversal bar หรือเปล่านะลองมาดูกันนะครับ high นะครับของตรงนี้ลองเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัว open high low close นะครับ high ตรงนี้แท่งสีเขียวนะอยู่ที่ 104.145 นะครับ ดูทศนิยมตัวท้ายก็ได้ 145 ตัวถัดมาด้านข้างขวามือของผมนะครับ ถ้ามีการ break high ขึ้นไปนะ ก็คือต้องมีค่ามากกว่า 145 นะครับ จะถือว่าเป็นการ break high จะเห็นว่าตรงนี้มันอยู่ที่ 149 ครับ เพราะฉะนั้นมันมีการ break high ขึ้นไป แล้วราคาปิดก็ปิดต่ำกว่าเลยครับ high ที่มัน break นะในแท่งที่ 1 นั่นเอง เห็นปะปิดตรงนี้ มีอิทธิพลของขาลงกดลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเรียกว่าตัว bearish reversal นะครับ เพราะฉะนั้นเจอ step ที่ 2 แล้ว เราสามารถที่จะเปิด sell ได้นะครับ โดยตั้ง sell stop ไว้ที่ low นะของตัว bearish reversal นะครับ ส่วน stop loss ไว้ที่ high เผื่อ buffer สัก 3-5 pip ตัวประมาณนะครับ ส่วนระยะ take profit target นั้นอยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่านะโอเคนะครับ ผมเผื่อไว้ประมาณ 1.51 นะครับ เผื่อค่า spread commission นิดหนึ่งแล้วกันนะ จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็น pattern ของ bearish reversal เพื่อมองลงต่อนะครับ เป็นการเล่นตามเทรนด์นั่นเองนะครับ โดยมีจุด take profit ชัดเจนแล้วก็ stop loss ชัดเจนนะ ลองปล่อย order play ดูนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จิ้มไปโดนตัว TP เรียบร้อยแล้วนะครับ แปลว่าตรงนี้เราชนะนะ ถัดไปนะ ผมอยากจะให้ดูนะครับว่าถ้ามีสัญญาณถัดไปเราจะเล่นได้ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เล่นเลยครับ ผมบอกเลย เพราะว่าเราจะเล่นเพียงแค่สัญญาณเดียวเท่านั้นนะครับ สาเหตุที่ไม่เล่นตรงสัญญาณอื่น เพราะว่าเสี่ยงในโอกาสนะครับที่เราจะเข้าไปในช่วงหมดรอบนะครับ หรือว่าใกล้จะหมดรอบนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทดสอบแล้วนะครับ การเล่นสัญญาณแรกนั้นให้ผลที่ดีกว่านั่นเองนะ แต่เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ ถ้าดีกว่านี้ก็สามารถที่จะเพิ่มเติม แล้วก็แนะนำว่าอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ตัวผมจะได้พัฒนาต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเล่นถัดไปได้เมื่อไหร่นะครับ เมื่อ supertrend เปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวนั่นเองเนี่ย อย่างตรงนี้เปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเล่นตัว bullish reversal ได้นะครับ อย่างที่ผมเห็นตรงนี้ เห็นปะมีการนี้แท่งที่ 1 แท่งที่ 2 มีการอะไรครับ break low แต่ปิดสูงกว่า low เห็นปะแท่งนี้นะ 1 2 ครับ break low นิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดสูงกว่า low อย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถที่จะเทรดในลักษณะของ bullish reversal ได้นะครับ โดยตั้ง pending ไว้ที่ไหนครับ ที่ high นะครับ แล้วก็ stop loss ไว้ที่ low เผื่อ buffer 3-5 จุด แล้วก็ take profit target อยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่า เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็เป็น setup การเทรดในกรณีขาขึ้นนะสามารถเล่นต่อได้ แต่ระหว่างทางตรงนี้จะไม่ได้เล่นนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นไงบ้าง น่าจะ take profit ไปแล้วนะครับ ที่ตรงนี้ เห็นปะทันไหมครับ ตรงนี้ อันนี้คือ take profit นะ target ตรงนี้คือชนไปแล้วนะครับ ก็จะได้ทั้งกำไรขาลงและขาขึ้นนะครับลองดูต่อนะครับ เผื่อจะมีออเดอร์อะไรให้เราเห็นอีกนะ เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เรา take ขาขึ้นใน supertrend เขียวรอบนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เราเปิดชนะไปแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะไม่เทรดต่อแล้วนะครับ ตรงนี้คือเราชนะไปแล้วคำถามคือแล้วถ้ามันโดน stop loss ล่ะ เราเสียล่ะนะครับ เราจะเทรดต่อได้ไหมในสัญญาณถัดไป ผมตอบเลยว่าไม่ได้นะครับจะต้องรอให้ supertrend เปลี่ยนสีเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีที่คุณเข้าในสัญญาณแรกหรือว่า first signal แล้วโดน stop loss ออกมานะครับคุณจะต้องรอสัญญาณของ supertrend นั้นเปลี่ยนสีใหม่หรือว่าไปไล่ step ที่ 1 ใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่เล่นละหลังจากนี้นะครับ มาเล่นอีกทีหนึ่งก็มาลองมองหานะครับ อันนี้เป็นเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงแล้วนะครับ ตามที่คุยกันคืออะไร คุณสามารถเข้ามา re-entry ใหม่ได้นะครับ คุณก็ต้องมองหาสัญญาณใน step ที่ 2 นั่นเองนั่นคือตัว bearish reversal นะครับ ถ้าเจอแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้นะ ตรงนี้ยังไม่เจอนะฮะ โอเค ตรงนี้ผมเริ่มสงสัยนะครับ ผมขอวัดนิดนึง ตรงนี้คือแท่งที่ 1 นะครับ ดู high นะ 312 นะครับ ส่วนแท่งด้านขวามือ 315 312 315 แปลว่ามีการ break high ขึ้นไปแล้วปิดต่ำกว่า high เห็นปะ high อยู่นี้นะ break high นะครับ 315 ปิดต่ำกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสัญญาณของ bearish reversal นะครับ ใน step ที่ 2 ชัดเจนนะ supertrend มันก็มองลงอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิด sell นะที่ low นะครับ pending เป็นลักษณะของ sell stop ส่วน take profit target นั้นอยู่ที่ high ของ reversal bar บวกประมาณ 3-5 pip Take profit target นะอยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับ ตรงนี้เห็นปะเนี่ยก็คือเป็น pattern ที่เราสามารถจะเล่นต่อได้ ตรงนี้คือ first signal ด้วยนะครับ สัญญาณแรกนะครับ โอเค ปล่อย play นะ ปะตรงนี้ก็ลงไป take profit อีกเห็นปะ ก็สามารถที่จะเทรดได้ทั้งอะไรครับ ขาลงนะครับ ขาขึ้นและขาลงเห็นปะ เล่น supertrend เปลี่ยนสีทีหนึ่งก็เล่นชุดหนึ่งเล่นชุดหนึ่งเล่นชุดหนึ่งนะหวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ลองไปดู back test ในตลาดจริงในคู่เงิน GU time frame 4 ชั่วโมงใน part สุดท้ายได้เลยครับ
เทรด102 DNA Matching Course คอร์สเรียนที่สามารถวัดผลการเทรดได้ตั้งแต่ก่อนเรียน ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินปอนด์เราก็จะสามารถจับคู่หรือว่ามีระบบที่เหมาะกับคู่เงินปอนด์ให้ คู่เงินออสเตรเลียนดอลลาร์ก็เช่นเดียวกันครับ รวมไปถึงคู่เงินเยน จะเห็นว่า performance นั้นมี equity curve ที่เป็นธรรมชาติ drawdown เราจะคุมให้ไม่เกิน 30% และพิเศษสุดๆ ก็คือการอัปเดตในคู่เงินทองคำใน Day Trade 102 ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถที่จะ สร้างพอร์ตเติบโตจาก 1,000 เหรียญเป็น 7,300 เหรียญได้ภายในระยะเวลา 6 ปี นี่คือ MyFXBook ของผลการเทรด Day Trade 102 นะครับ ตั้งแต่ กลางปีที่แล้วปี 2020 จนถึงปัจจุบันคือเดือนมีนาคม 2021 นะครับ ก็สร้างผลตอบแทนไปแล้วเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 60.7%นะครับ monthly นะครับหรือว่าค่าเฉลี่ยผลกำไรต่อเดือนอยู่ที่ 4.61%ต่อเดือน drawdown นั้นค่อนข้างจะต่ำมากๆนะครับ สำหรับคนที่ไม่สะดวกอยู่หน้าจอนะครับ Daytrade 102 ก็มีเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณทำงานหรือว่ามีการเทรดเป็นไลฟ์นะครับ ก็คือตัว VIP Signal Line นะครับ ก็จะแจ้งจุดเข้านะครับ stop loss และจุด take profit ให้กับคุณในยามที่คุณไม่สะดวกนะครับ ก็ติดตามทุกอย่างได้ใน Day Trade 102 DNA Matching Course ครับ
มาถึง part สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการ back test ในตลาดจริงนะครับ ผมอยู่บนคู่เงิน UJ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ บนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker ที่มีค่า spread บวก commission นะครับ ต่ำมากๆนะครับ เหมาะกับการเทรดทุก strategy นะครับ ไม่ว่าคุณจะเทรดมือหรือว่าใช้งาน EA เองก็ตามนะ win rate ของระบบอย่างที่บอกนะครับ อยู่ที่ 50% นะครับ RR 1ต่อ 1.5 ก็พอได้นะ พอไหวนะ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวเส้นสีเขียวคือ supertrend นะครับ เซตค่าไว้แล้ว ส่วนจุดตรงนี้นะครับ เป็นตัวช่วยดู reversal bar นะครับ ก็จะเป็นตัว price action combo indicator นะ ใครที่อยากได้นะครับ ก็ ผมทิ้งลิงก์เปิดบัญชีกับ Tickmill Broker ไว้นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีใต้ล่างนี้นะครับ แล้วก็ฝากเงินแล้วก็แจ้งภาพเข้ามาทาง Line แอดของ Sharing Trade School นะครับ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้นะครับ ส่วนวิธีการใช้นะครับ ก็ให้มาที่ตัว price action combo นะครับ หลังจากนั้นก็ ติ๊กในส่วนของตัว reversal bar นะครับ เป็น true นะครับ ส่วนตัวอื่น engulfing bar นะครับ inside bar หรือแม้กระทั่ง pin bar เองก็เป็น false ให้หมดนั่นเองนะครับ วิธีใช้นั้นง่ายมากๆนะ เพื่อนๆ หลายร้อยคนก็มีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าได้เปิดบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะ จุดน้ำเงินนะครับคือตัวแทนของ bullish reversal นะครับ ส่วนจุดสีแดงก็จะเป็นตัวแทนของ bearish reversal นะครับ มันก็จะช่วยเราดูในเรื่องของการ break high ปิดต่ำกว่า high หรือว่า break low ปิดสูงกว่า low นั่นเองนะครับทำให้เราไม่ต้องมานั่งดู ไม่ต้องมานั่งกะนะครับราคานะ ตัวอินดี้มันก็แสดงให้เห็นเลย ตัวอย่างของการเทรดขาลงก่อนละกันนะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่า supertrend นั้นเป็นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะเล่นนะครับก็คือรอให้เกิดตัวจุดแดงนั่นเอง จุดแดงเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว bearish reversal นะ เอ๊ะเพื่อนๆทำไมอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่มีออเดอร์นะครับ จริงๆแล้วนะผมก็ตั้ง sell ไว้แหละนะครับ แล้วก็ stop loss ไว้ด้านบน แต่จะสังเกตว่าไม้นี้แท่งถัดไปนะครับ หรือว่าถัดๆไปตรงนี้มันไม่ได้ลงมาชนนะครับ แต่ไม่ได้ชนออเดอร์นะ แต่มันขึ้นไปชน stop loss ก่อน ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ให้เราลบตัว sell stop ทิ้งเลยนะครับ อันนี้เป็น trick นะ อย่าลืมนะครับ เราจะลบทิ้งนะครับ แล้วรอสัญญาณใหม่เกิดขึ้นนะสัญญาณใหม่ของเราอยู่ที่ไหนนะครับเพื่อนๆก็ต้องตามต่อนะ จุดแดงถัดมาอยู่ตรงนี้ครับ เห็นปะก็คือแท่งนี้ นะมีการ break high และปิดต่ำกว่า high นะครับ ปิดตรงนี้นะครับ ก็ต่ำกว่า high ตรงนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลักษณะของ bearish reversal นะครับ ผมก็ตั้ง sell stop ไว้ที่ low นะครับ เผื่อ stop loss ไว้ที่ high ด้านบน นะครับ แล้วก็ตั้งไว้นะตรงนี้นะครับ 103.95 พอตั้งแล้วแท่งถัดไปนะครับ ก็ลงมาทันทีเลยนะครับ แล้วก็ซัด TP ไปเลยครับ1ต่อ 1.5 เท่า ผมก็เลยติ๊กถูกเอาไว้นะผมว่าเพื่อนๆจะตามทันนะครับ ตรงนี้จุดเกิดเหตุของเรานะครับ ตัว bearish reversal ถัดไปนะครับ ลองดู ตรงนี้ยังเป็น supertrend สีแดงของชุดนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะไม่ได้เล่นเลยนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม ผมมาเล่นอีกทีตรงนี้ครับ supertrend เปลี่ยนสีแล้วนะครับ ผมก็จะมองหาตัวอะไรครับ จุดน้ำเงินนะใครที่มีอินดี้ก็จะมองหาง่ายหน่อย เป็นตัว first signal นะครับ ลักษณะของจุดน้ำเงินขึ้นคือ bearish reversal นั่นเองนะ ก็คือวงตรงนี้ เห็นปะ ผมก็ทำการเปิด buy ไปนะครับ stop loss อยู่ด้านล่าง แล้วราคาก็วิ่งพรวดพลาดนะครับ ไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> ขึ้นไป take profit อีก ผมก็เลยติ๊กถูกอีกนะครับ ตรงนี้ผมว่าเพื่อนๆจะตามทันนะ ถัดไปนะครับ ชุดที่เล่นถัดไปนะครับ supertrend เปลี่ยนจากเขียวเป็นแดง พอจะเปลี่ยนจากเขียวเป็นแดงแล้วนะครับ ผมก็จะมองหาตัวอะไรครับ จุดแดงจุดแรกนะครับ ก็คือตรงนี้ ชุดนี้ครับ bearish reversal อยู่ตรงนี้ break high แต่ปิดเลยครับ ต่ำกว่า high เห็นปะผมก็ตั้งเลยครับ sell stop รอไว้ข้างล่าง stop loss รอไว้ด้านบนนะครับ ตรงนี้ แล้วราคาก็พรวดนะครับ ไม่คิดอีกแล้ว1ต่อ 1.5 เท่า จัดไปอีกแล้วนะครับ ตัว first signal ของ reversal bar ตรงนี้ ก็ติ๊กถูกไปอีก หลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็เล่นทีละชุดอย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ย สอนยังไงก็เทรดอย่างนั้นนะครับ ตรงไปตรงมา ตรงนี้มีแพ้นะครับ เพราะจากแดงเป็นเขียวแปลว่าอะไรครับ เราต้องเริ่มเล่นชุดใหม่แล้วถูกปะชุดใหม่เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมถึงแพ้มาดูด้วยนะครับ อย่าดูแต่ชนะอย่างเดียวนะ จริงๆแล้วมันเกิดสัญญาณแรกคือตรงนี้ขออภัยครับสัญญาณแรกอยู่ตรงนี้ครับ จุดน้ำเงินเห็นปะ ก็คือตัว bullish เนาะเพราะว่า supertrend สีเขียวนะครับ ก็ทำการเปิดเลยครับ เปิด buy stop ไปนะ แล้วก็ stop loss ไว้ที่ด้านล่างตรงนี้ นี่คือ SL หลังจากนั้นราคาก็วิ่งขึ้นมาชนเนาะตรงนี้ แล้วราคาก็ลงไปข้างล่างนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นไป ก็ไม่เป็นไรครับ ไม้นี้ก็เสียไปนะครับ ชนะมา3ไม้ติดนะครับ วัยรุ่นนะไม่ต้องกลัวนะครับ ดูสักช็อตหนึ่งแล้วกันนะตรงนี้ก็ผ่านหลายตลาดนะครับ มี sideway แล้วนะครับ มีเทรนมาแล้ว มี sideway มาแล้ว ตรงนี้แดงยังไม่มีสัญญาณนะครับ ตรงนี้แดงแต่ทำไมเพื่อนๆอาจจะมองว่าทำไมไม่มีสัญญาณ จริงๆมันมีสัญญาณนะครับ ตัว bearish ตรงนี้เห็นปะสิ่งที่ผมทำคือแล้วผมตั้ง sell stop รอ SS คือ sell stop นะครับ stop loss รออยู่ข้างบน แต่ข้อสังเกตคืออะไรครับ ราคาหลังจากนี้ที่ผมตั้ง sell stop เนี่ยมันไม่ลงมาชนออเดอร์นะครับ แต่ขึ้นไปชน stop loss แปลว่าเราไม่ได้เสียนะ แต่ว่าให้เราอะไรครับ delete order นี้ทิ้งครับ เพราะมันไม่ได้ใช้นะครับ มันไปโดน stop loss ก่อน ทันปะตรงนี้เลยมือว่างนะครับ ไม่ได้เล่น มาเล่นอีกทีคือตรงไหนนะครับ ก็ต้องรอเปลี่ยนชุดถัดไป นะครับ เปลี่ยนจากอะไรครับ แดงเป็นเขียวง่ายๆเนาะ ระบบนี้นะครับ ไม่ยากเลยนะ ผมว่ามือใหม่ก็สามารถจะเทรดตามได้นะครับ พอแดงเป็นเขียวปุ๊บโอกาสมาแล้วครับ โอกาสมาที่เราจะมองหาตัวอะไรครับ bullish reversal อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ เห็นปะจุดสีฟ้า นะครับ bullish reversal เกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมก็ตั้งตรงไปตรงมาเลยครับ entry stop loss นะครับ ที่ตรงนี้ นะ break low ปิดสูงกว่า low นะครับ พอตั้งไปแล้วแท่งถัดไปก็ชนนะครับ แล้วก็ยึกยึกยักยักหน่อยแล้วก็ TP จบนะครับ1ต่อ 1.5 เท่า ตรงนี้ก็ติ๊กถูกไว้ ก็สามารถลองนำไป adapt ใช้ได้นะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมก็ทำการ back test มาค่อนข้างหลายไม้อยู่พอสมควรนะครับ ก็ win rate ดีนะครับ 50% R 1ต่อ 1.5 เท่า หวังว่าเพื่อนๆจะนำไอเดียตรงนี้นะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะ เป็นเพียงไอเดียในการเทรดนะครับ อย่าเอาเป็นเอาตายนะ กับมันมากนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆใช้คนละโบรกเกอร์กับผมนะครับ ผลการ back test ก็จะแตกต่างกันนะครับ เพราะราคาแต่ละโบรกนั้นก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา supertrend มันให้ค่าพารามิเตอร์นะครับมันให้ค่าสีหรือว่าตัว reversal bar เนี่ย high low เนี่ยครับมันก็จะเหลื่อมๆกันนะครับผลการ back test ทดสอบก็จะแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ คนทำระบบก็จะพอทราบดีนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ ว่าต้องการให้ผมทำระบบแบบไหนมาแชร์กันนะ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะจัดให้นะครับ โชคดีในการเทรดนะครับ มีสติทุกท่าน สวัสดีครับ